เรื่องราวลึกลับที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วมากมายทั้งในอดีตและปัจจุบันหลายครั้งหลายเรื่องก็ไม่สามารถจะหาคำใดมาอธิบายหรือให้คำตอบที่สามารถจะไขความกระจ่างได้ราวๆเมื่อเกือบ80 ปีที่แล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ชาวบ้านรวมทั้งปู่ย่าของข้าพเจ้าได้พากันย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิดเมืองนอนในเมืองอุทัยธานีไปรวมกันตั้งรกรากขึ้นมาใหม่ในเขตจังหวัดกำแพงเพชร รวมๆ20 หลังคาเรือนที่ทยอยย้ายตามๆกันมา สมัยนั้นยังมีผืนป่าและต้นไม้ใหญ่อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าก็ชุกชุมมีตั้งแต่สัตว์เล็กๆไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างช้างเป็นต้นแม้ว่าพื้นที่ที่ไปถากถางร่วมกันอยู่เป็นหมู่บ้านจะอยู่ห่างไกลจากถนนหลักที่ใช้สัญจรไปมาระหว่างเมืองมากแต่ก็ยังมีทางเกวียนเล็กๆตัดผ่านผืนป่าเข้าไปได้เพราะมีชาวบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ก่อนแล้วไม่กี่หลังคาเรือนที่ใช้สัญจรกันไปมาผืนป่าอุดมสมบูรณ์ปลูกพืชปลูกข้าวได้ผลผลิตเป็นอย่างดีน้ำท่าในลำคลองก็มีตลอดทั้งปีแถมยังมีสัตว์ป่าให้ล่ามาเป็นอาหารได้ไม่ลำบากสมัยนั้นปู่บอกว่าชาวบ้านจะมีเพียงแค่ปืนแก๊ปเท่านั้นที่ดูทันสมัยที่สุดนอกนั้นก็จะเป็นพวกลูกดอกหน้าไม้หรือไม่ก็ใช้กับดักดักเอาถึงจะได้สัตว์ตามที่ต้องการมาทำอาหารหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กันที่สุดก็ห่างกันเกือบ12 กิโลแต่ชาวบ้านก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีเพราะส่วนใหญ่ที่ย้ายมาก็จะไปอยู่หมู่บ้านนั้นด้วยแม้ว่าจะอยู่ห่างกันแต่ว่าไร่นาที่ถากถางกันเอาไว้ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองก็เลยไปมาหาสู่ช่วยเหลือกันตลอดเวลาหลายปีผ่านไปก็ไม่เคยมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้นจนมีชายวัยกลางคนที่อยู่อีกหมู่บ้านซึ่งเป็นชาวบ้านเดิมที่อยู่มาก่อนแล้วเกิดอาการแปลกๆหลังจากที่มีการดื่มกินกันในช่วงค่ำขณะที่ช่วยกันนวดข้าวอยู่ในลานข้าวในนาของชาวบ้านคนหนึ่งที่บางคนก็เอนหลังพักเหนื่อยจ้องมองขึ้นไปที่ดวงจันทร์บนฟากฟ้าที่ส่องประกายเต็มดวงในคืนเดือนเพ็ญ พากันจ้องมองอยู่แบบนั้นครู่ใหญ่ๆจู่ๆชายชาวบ้านวัยกลางคนนั่นก็ลุกพรวดพราดขึ้นมองไปรอบๆตัวอาการเหมือนจะงงงวยกับชาวบ้านคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆตัวของตนเองราวกับว่าชาวบ้านที่อยู่ด้วยกันนั้นเป็นคนแปลกหน้าแปลกตาก่อนจะลุกพรวดพราดหันซ้ายหันขวาคล้ายกับระแวงไปทั่วที่แปลกก็คือชายชาวบ้านคนนั้นแหกปากร้องขู่ดวงตาถมึงตึงแสดงอาการคล้ายๆกับแมวที่ขู่ไม่มีผิดเพี้ยนบางคนก็เข้าใจว่าแกอาจจะเผลอกินเหล้าเดนเข้าไปก็เลยกลายเป็นแบบนั้นหรือเรียกอีกอย่างก็คือของขึ้นนั่นเองเพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนสมัยก่อนจะเกิดขึ้นให้เห็นเป็นประจำเพราะชาวบ้านต่างฝ่ายต่างก็มีครูกันแทบทุกคนก็เลยได้แต่ปล่อยเพราะต้องรอจนกว่าอาการนั้นจะหายไปเอง และปล่อยให้ชาวบ้านคนนั้นวิ่งหายเข้าไปในความมืดที่เป็นป่าอยู่ติดกับผืนนาแห่งนั้นชาวบ้านที่เหลือก็ยังคงช่วยกันนวดข้าวจนเสร็จก่อนจะแยกย้ายกันกลับเกือบเที่ยงคืนเหลือเพียงแค่เจ้าของนากับเด็กหนุ่มชาวบ้านอีก2 คนที่อยู่เฝ้าข้าวเป็นเพื่อนกัน จนรุ่งเช้าชาวบ้านก็ได้เทียมเกวียนเข้ามาที่นาเพื่อจะช่วยกันขนเอาข้าวเปลือกกลับเข้าหมู่บ้านก็มาพบว่าทั้งสามคนนอนตายกันเกลื่อนกลาดไปหมดแล้วในสภาพที่เลือดสดๆแดงฉานกระจัดกระจายไปทั่วทุกร่างดวงตาเบิกถลนเหมือนกับตกใจสุดขีดและมีร่องรอยถูกกัดขย่ำเข้าไปที่ลำคอเหมือนกันหมดทุกคนจนมองเห็นเป็นแผลเวอะหวะน่ากลัวสยดสยองแถมบางร่างยังถูกกัดกินลากเอาเครื่องในออกมาด้วยจนดูอุจาดตาต่างก็ลงความเห็นตรงกันว่าคงจะถูกเสือเข้ามาฆ่าตาย นับว่าเป็นข่าวร้ายในรอบหลายปีที่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นก็ได้ช่วยกันจัดการร่างของคนตายจนแล้วเสร็จตามพิธีง่ายๆที่ต้องเผาร่างในนาของตนเองนั่นเอง มีหลวงตาเพียงรูปเดียวในวัดของหมู่บ้านที่ช่วยมาสวดให้และชาวบ้านสองหมู่บ้านที่คุ้นเคยกันมาร่วมงานด้วยก็เลยไม่มีใครมีเวลานึกถึงชายชาวบ้านวัยกลางคนที่ได้หายตัวไปเมื่อคืนนี้แม้แต่คนเดียวเพราะมัวแต่วุ่นวายกับเรื่องเศร้าๆที่เกิดขึ้นแต่นั่นมันก็ 3-4 วันเข้าไปแล้วจนในที่สุดก็พากันนึกขึ้นมาได้และคิดว่าคงจะเข้าไปถูกเสือฆ่าตายไปแล้วเช่นเดียวกันช่วงเวลานั้นก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปตามหาร่างเพราะต่างก็พากันกลัวเสือฆ่าตายนั่นเองมีชาวบ้านสองหมู่บ้านที่มีปืนแก๊ปเพื่อใช้ล่าสัตว์ซึ่งก็รวมทั้งปู่ของข้าพเจ้าด้วยเป็น7 คนและมีชาวบ้านที่ไปช่วยกันอีก5 คนที่มีทั้งปืนผาหน้าไม้ลูกดอกมีดและดาบพกติดตัวไปด้วยนอกนั้นก็ยังพกเครื่องรางของขลังที่ต่างก็มีกันทุกคนออกตามหาร่องรอยของเสือไปจนทั่วแถวแถวป่าบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านพอดีเป็นช่วงเวลาที่เสร็จสิ้นจากนากันหมดแล้วก็เลยมีเวลาออกไปตามล่าเสือกันได้อยู่หลายวันแต่ก็ไม่พบร่องรอยอะไรของมันแม้แต่น้อยมีเพียงแค่ร่องรอยเท้าของคนที่คาดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านด้วยกันที่พากันเข้าไปหาของป่าหรือไม่ก็ล่าสัตว์จนล่วงเลยเข้าไปเกือบ10 วันถึงได้ไปเจอกับซากสัตว์ที่ตายอยู่ในป่าจากสภาพของสัตว์ป่าที่ตายมันบ่งบอกว่าเป็นสภาพของสัตว์ป่าที่ถูกเสือนั้นกัดกินก็เลยพากันตัดสินใจมัดห้างขึ้นบนต้นไม้อยู่ใกล้ๆนั่นรอบๆซากสัตว์ป่าที่ตายออกไปทุกๆทางเพื่อดักรอเสือที่ยังไงมันก็ต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่ที่แปลกก็คือไม่พบร่องรอยของมันแม้แต่รอยเดียวมีเพียงแค่รอยเท้าของคนเท่านั้นแต่จากสภาพของเหยื่อยังไงมันก็ต้องเป็นเสือไม่มีผิดแน่พากันดักเฝ้ามองอยู่แบบนั้นจนเที่ยงคืนก็มีร่างร่างหนึ่งปรากฏตัวขึ้นให้เห็นจนได้แต่ว่ามันดันเป็นร่างของชายชาวบ้านที่หายตัวไปที่กำลังเดินดิ่งไปที่ซากสัตว์ที่ถูกฆ่าตายเหมือนว่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนทั้งที่แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาก็ไม่ได้มากมายพอให้เห็นได้ถนัดนักเข้าไปถึงก็ก้มลงกัดกินซากสัตว์อย่างหิวกระหายจนสร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านที่เห็นอยู่ถึง12 คน มีชาวบ้านหลายคนร้องบอกให้ช่วยกันลงไปจับตัวไว้ มีเสียงตะโกนโวกเวกกันลั่นไปหมดเพราะคิดว่าชายชาวบ้านนั่นคงจะสติเสียไปแล้วจะได้จับตัวกลับไปรักษาที่หมู่บ้านหลายคนที่พากันลงไปจากนั่งห้างก็วิ่งกูกันเข้าไปปู่ของข้าพเจ้ากับชาวบ้านบางส่วนไม่ได้ลงไปด้วยเพียงแค่พริบตาเดียวนั่นเองชายชาวบ้านวัยกลางคนนั่นก็หันขวับกลับมามองชาวบ้านที่วิ่งกรูเข้าไปหามองจ้องตาเขม็งจู่ๆร่างก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาวิ่งกระโจนเข้าใส่กลุ่มของชาวบ้านกลุ่มนั้นจนพากันตกใจวิ่งหนีกันออกไปคนละทิศละทางบ้างก็ปีนกลับขึ้นบนต้นไม้บ้างก็ยิงเข้าใส่ไม่ว่าคนที่อยู่ด้านล่างหรือว่าคนที่อยู่ด้านบนนั่งห้างแต่ว่ากระสุนกลับไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยชาวบ้านบางคนที่ถูกไล่ตะปบและขย่ำเข้าไปเครื่องรางของขลังก็ยังช่วยชีวิตเอาไว้ได้เช่นเดียวกันไม่มีบาดแผลหรือว่าบาดเจ็บอะไรให้เห็นถูกทั้งลูกตะกั่วทั้งลูกดอกจากปืนและหน้าไม้รวมทั้งมีดที่กวัดแกว่งฟาดฟันเพื่อเอาตัวรอดเสือสมิงนั่นมันก็จำใจต้องกระโจนหนีไปในที่สุดเพราะต่างก็ทำอะไรกันไม่ได้สำรวจกันดูจนทั่วว่าไม่มีใครบาดเจ็บแล้วรุ่งเช้าจึงได้พากันกลับเข้าไปที่หมู่บ้านพากันตรงดิ่งไปที่วัดที่อยู่ในหมู่บ้านเพื่อจะเล่าเหตุการณ์ที่ได้เห็นนั้นให้หลวงตาที่อยู่ในวัดท่านฟังหลวงตาท่านรับรู้อะไรบางอย่างแต่ก็ไม่บอกเพียงแต่บอกให้พากันเอาลูกดอกลูกตะกัวที่พกติดตัวกันไปด้วยใส่ถาดรวมกันไว้แล้วก็ส่งไปให้ท่านหลวงตาท่านก็ยกถาดที่ใส่ลูกดอกลูกตะกัวเดินเข้าไปในกุฏิของตนหายไปพักใหญ่ๆก่อนจะยกเอาถาดนั่นกลับออกมาพร้อมกับขันน้ำมนต์ที่ถือติดตัวออกมาด้วยประพรมน้ำมนต์จนเสร็จสรรพให้กับชาวบ้านที่อยู่บนนั้นท่านก็เอ่ยออกมาเพียงแค่คำเดียวว่าไป เหมือนจะรู้กันว่าหลวงตาท่านได้ทำพิธีอะไรบางอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้พากันหยิบเอาลูกดอกลูกตะกั่วที่ท่านได้ลงอาคมไว้ให้แล้วพากันเดินดิ่งไปกินข้าวกินปลาบนศาลาแล้วก็พักผ่อนกันอยู่บนนั้นช่วงบ่ายๆจึงได้พากันเดินดิ่งเข้าป่าไปอีกครั้งแต่กลับพากันไปที่แห่งใหม่ที่ไม่ใช่จุดเดิมที่พากันไปพบเห็นกับซากสัตว์ที่ตายอยู่แต่กลับพากันไปยังที่แห่งใหม่และได้จูงเอาลูกวัวของชาวบ้านติดไปด้วยพอเข้าไปถึงป่าก็ผูกลูกวัวเอาไว้แล้วก็พากันขึ้นไปมัดห้างบนต้นไม้ที่อยู่รอบๆลูกวัวแยกกระจายกันออกไปไม่ไกลกันมากนักปล่อยให้ลูกวัวส่งเสียงร้องระงมด้วยความหิวนมอยู่แบบนั้นอยู่บนห้างก็พากันอัดดินปืนลูกตะกัวสำรวจอาวุธของตนเองให้เรียบร้อยนั่งรอเวลาอยู่ตั้งแต่บ่ายจนเกือบ3 ทุ่มก็ได้มีร่างของชายชาวบ้านที่กลายเป็นเสือสมิงปรากฏตัวขึ้นจนได้เดินดิ่งตรงไปที่ลูกวัวที่ผูกเอาไว้ที่กำลังดิ้นรนส่งเสียงร้องสุดชีวิตเหมือนจะรู้ตัวว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นตามสัญชาตญาณของสัตว์ร่างของชายชาวบ้านที่เดินตรงดิ่งไปที่ลูกวัวจู่ๆก็ก้มลงคานสี่เท้าเปลี่ยนร่างจากคนกลายไปเป็นเสือสมิงยังไม่ทันที่จะพุ่งตัวเข้าไปตะครุบเหยื่อก็ได้จังหวะที่ชาวบ้านนั้นช่วยกันระดมยิงเข้าไป ทั้งลูกดอกทั้งปืนแก๊ปเสียงดังตูมตามประกายไฟสว่างแป๊บป๊าบสว่างทั่วไปหมดทั้งเม็ดตะกั่วและลูกดอกต่างก็พุ่งตรงไปที่ร่างของเสือสมิงนั่นถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่ครั้งนี้ก็ถึงกับได้เลือดได้เนื้อร่างเสือสมิงทะลึ่งพรวดขึ้นสุดตัวก่อนที่จะแหกปากร้องเสียงลั่นด้วยความเจ็บปวดทิ้งร่างของตนเองตกลงไปนอนที่พื้นดินพลานเมื่อเห็นว่าสามารถจะสร้างบาดแผลและบาดเจ็บให้มันได้แล้วและมันจวนเจียนที่จะสิ้นท่าคนที่มีมีดพกมีดดาบก็กระโจนลงไปหมายจะเอาให้ตายแต่จู่ๆก็มองเห็นร่างของเสือสมิงนั่นมันเดินโซซัดโซเซหลุดออกไปจากร่างของชายวัยกลางคนคนนั้นก็เลยทำให้พากันตกใจขึ้นมาอีกครั้งไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันกระเสือกกระสนเดินออกไปไม่ไกลมากนักจู่ๆก็มีแสงจันทร์สว่างจ้าขึ้นสาดส่องลอดลงมาที่ร่างของมันพอดิบพอดีเกิดอัศจรรย์ดูดเอาร่างของเสือสมิงนั่นหายวับขึ้นไปด้วยพร้อมกับแสงจันทร์ที่จู่ๆก็ถูกบดบังไปด้วยเมฆก้อนใหญ่เหลือแสงเพียงแค่น้อยนิดพอให้มองเห็นกันได้เท่านั้นร่างของชายชาวบ้านที่นอนแผ่ล้าอยู่ก็เริ่มรู้สึกตัวทำเอาคนที่อยู่ด้านล่างพากันตกใจก่อนจะมีเสียงพูดขึ้นมาว่าขอน้ำกินหน่อยใครมีน้ำกินบ้างพากันเพ่งดูเพื่อให้แน่ใจอยู่เพียงครู่เดียวก่อนที่จะส่งน้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมกันมาด้วยให้กินไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายนักเพราะเห็นว่ายังมีอาการเพลียๆอยู่ก็เลยพากันลงมาจากนั่งห้างทั้งหมดมาก่อไฟพักกันอยู่ด้านล่างนั่นเองจนฟ้าสว่างจึงได้พากันกลับเข้าหมู่บ้านตรงดิ่งเข้าไปที่วัดหาหลวงตาทันทีเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับหลวงตาท่านฟังท่านฟังแล้วก็ทำท่าทางเฉยๆไม่ได้พูดได้จาอะไรชายวัยกลางคนนั้นเล่าให้ฟังว่าช่วงที่ตนเองนั้นมองขึ้นไปที่ดวงจันทร์นั่นจู่ๆก็มีบางอย่างพุ่งพรวดลงมาที่ร่างของตนเองรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่สามารถที่จะบังคับร่างของตนเองได้แต่ยังสามารถสื่อสารกับดวงจิตของเสือสมิงที่เข้ามาอยู่ในร่างของตนเองได้ถึงได้รู้ว่ามันมาจากอีกภพชาติหนึ่งที่มันเองก็ไม่ได้รู้ตัวเช่นเดียวกันในขณะที่จ้องมองขึ้นไปบนดวงจันทร์เหมือนกันกับตนนั่นเองและดูท่าทางว่าตัวมันเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสือสมิงรู้เพียงแต่ว่าชอบกินเนื้อหนังสดๆเท่านั้นและไม่รู้ว่าหลุดมาจากภพจากภูมิไหนด้วยดูจากสภาพที่มันถูกทั้งลูกดอกและลูกตะกั่วฝังเข้าไปที่ร่างกลับไปในที่แห่งเดิมยังไงก็คงจะไม่รอดเพราะว่าอาวุธพวกนั้นได้ลงอาคมจากหลวงตาท่านไว้แล้วหลังจากที่พากันรดน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วต่างก็พากันแยกย้ายกันไปปู่ของข้าพเจ้ากลับมาที่หมู่บ้านก็ได้มาเล่าให้ลูกหลานและชาวบ้านได้ฟังรวมทั้งชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านก็ได้เล่าสืบต่อๆกันมาอีกหลายรุ่น